ค่ะ <coughs> สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะ มาพบ กันในการอ่าน พระไตรปิฎกแก่นธรรมนะคะ ซึ่งได้เคยอ่านมาแล้ว แต่ไม่ใช่ไลฟ์สดนะคะ สมัยนู้นยังไม่มีไลฟ์สด เราก็ได้อ่านไปถึง เล่มที่หนึ่งเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ พระไตรปิฎกแก่นธรรมเนี่ยค่ะ สีฟ้าฟ้านี่นะคะ ได้ อ่าเป็นเล่มที่หนึ่ง เราได้อ่านไปแล้วถึงตอนที่ สี่สิบสอง ค่ะ วันนี้เราก็จะมาอ่านต่อ เป็นตอนที่ สี่สิบสาม นะคะ ลองมาฟังกันนะคะ ก็พอดีจริงๆก็เลิกเลิกอ่านไปแล้ว ทีนี้มีน้องเขาโทรศัพท์มาหาค่ะว่าอยากให้อ่านต่อ ก็เลยก็เลยมาอ่านต่อเนี่ยค่ะ เราก็อ่านต่อไปได้ ตอนถึง สี่สิบสอง นี่ก็ครึ่งเล่มแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ไปได้ครึ่งเล่มแล้วค่ะ เห็นไหม นี่ไปได้ครึ่งเล่มแล้วค่ะ หนาไปได้ครึ่งเล่มแล้ว สี่สิบสองเนี่ยค่ะ อันนี้ก็ขึ้น สี่สิบสาม นะคะ ไม่ทราบว่าเดี๋ยว น้องเขา ก็มาฟังเนาะ คนที่ต้องการให้เราอ่านต่อนะคะ เอ่อ ต่อเลยนะคะ ตอนนี้ตอนที่ สี่สิบสาม ก็คือ แปด นะคะ โกสัมพิยสูตร ว่าด้วยภิกษุชาวเมืองโกสัมพี สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเสด็จไปประทับที่โคสิตาราม เขตกรุงโกสัมพี ครั้งนั้น ภิกษุชาวเมืองโกสัมพีแตกสามัคคีกันค่ะ ภิกษุรูปหนึ่งเข้าเฝ้ากราบทูลว่า ภิกษุชาวเมืองโกสัมพี บาดหมางกัน ทะเลาะวิวาทกัน กล่าวร้ายกัน ไม่ทำความเข้าใจกัน ไม่ปรารถนาจะปรับความเข้าใจกัน ไม่ปรองดองกัน จึงรับสั่งให้เรียกภิกษุเหล่านั้นมาเฝ้าแล้วทรงซักถามค่ะ พระพุทธองค์ก็เรียกแล้วนะคะ เมื่อภิกษุเหล่านั้นทูลรับว่าเป็นความจริง จึงตรัสถามว่าเมื่อบาดหมางกัน ทะเลาะวิวาทกัน กล่าวร้ายกัน ได้ตั้งเมตตากายกรรม เมตตาวจีกรรม และเมตตามโนกรรม ในเพื่อนพรหมจารีทั้งหลาย ทั้งต่อหน้าและลับหลังหรือไม่ เมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่าไม่ได้ตั้ง จึงทรงตำหนิว่าเป็นการกระทำที่ก่อให้เกิดโทษ ไม่เกิดประโยชน์และความสุข หนึ่ง ทรงแสดงสาร ณียธรรมหกประการ อันนี้พระองค์ก็แสดงธรรมแล้วนะคะ สอนและบาดหมางกัน ทรงสอนให้ภิกษุเหล่านั้นรักกัน เคารพกัน สงเคราะห์กัน ไม่วิวาทกัน มีความสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน โดยปฏิบัติตามสารณียธรรม ก็คือธรรมที่เป็นเหตุให้ระลึก ถึงกันหกประการ โดยวิธีถามเองตอบเอง มีสาระดังนี้นะคะ หกประการนะคะ หนึ่ง ตั้งเมตตากายกรรมในเพื่อนพรหมจารีทั้งต่อหน้าและรับหลัง สอง ตั้งเมตตาวจีกรรมในเพื่อนพรหมจารีทั้งต่อหน้าและรับหลัง สาม ตั้งเมตตามโนกรรมในเพื่อนพรหมจารีทั้งต่อหน้าและรับหลัง สี่ บริโภคโดยไม่แบ่งแยกลาภทั้งหลายที่ประกอบด้วยธรรม ได้มาโดยธรรม โดยที่ โดยที่สุดแม้เพียงบิณฑบาต บริโภคร่วมกัน เพื่อนพรหมจารีทั้งหลายผู้มีศีลทั้งต่อหน้าและลับหลัง ห้า เป็นผู้มีศีลไม่ขาด ไม่ทะลุ ไม่ด่าง ไม่พลอย เป็นไทย ท่านผู้รู้สรรเสริญ ไม่ถูกตัณหาและทิฏฐิครอบงำ เป็นไปเพื่อสมาธิ เสมอกันกับเพื่อนพรหมจารีทั้งหลาย ทั้งต่อหน้าและลับหลัง หก เป็นผู้มีทิฏฐิอันประเสริฐ ทิฏฐิอันประเสริฐนี่ก็อธิบายว่าหมายถึงสัมมาทิฏฐิค่ะ ที่สัมปยุตด้วยมรรคนะคะ เป็น นิยา นิกธรรม นิยานิกธรรมนี่ก็คือ ธรรมที่นำสัตว์ออกจากวัฏฏะค่ะ เพื่อความสิ้นทุกข์ โดยชอบแก่ผู้ทำตาม เสมอกันกับเพื่อนพรหมจารีทั้งหลาย ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ตรัสสรุปว่า สารณียธรรมหกประการนี้ทำให้เป็นที่รัก เป็นที่เคารพ เป็นไปเพื่อความสงเคราะห์กัน เพื่อความไม่วิวาทกัน เพื่อความสามัคคีกัน เพื่อความเป็นอันเดียวกัน ทิฏฐิอันไกลจากกิเลสที่เป็นข้าศึก เป็นนิยานิกธรรม นำบุคคลผู้ทำตามนั้นออกไปเพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบ นี้เป็นธรรมชั้นยอดที่ยึดคุมสารณียธรรมหกประการนี้ไว้ ทรงอุปมาว่า ยอด อันเป็นส่วนสูงสุดของเรือนยอด เป็นที่ยึดคุมเรือนไว้ฉันใด ทิฏฐิอันไกลจากกิเลสที่เป็นข้าศึกก็ฉันนั้นเหมือนกันนะคะ สอง ทรงแสดงทิฏฐิของพระอริยสาวกเจ็ดประการ ตรัสถามว่า ทิฏฐิอันไกลจากกิเลสนั้นคืออะไร ตรัสตอบว่าได้แก่ทิฏฐิของพระอริยสาวกเจ็ดประการ คือ หนึ่ง ภิกษุในธรรมวินัยนี้ พิจารณาตรวจสอบตัวเองในที่สงัดว่าเราถูกปริยุทธฐานกิเลส ยุทธฐานกิเลสนี่ก็หมายถึงกิเลสที่กลุ่มลุมเข้าครอบงำจิต ครอบงำจิตอยู่ แต่ไม่รู้เห็นตามความเป็นจริงนะถูกทิฏฐิถูกปริยุตตฐานกิเลสครอบงำอยู่ แต่ไม่รู้เห็นตามความเป็นจริง ปริยุตตฐานกิเลสที่เรายังละไม่ได้นั้น ก็มีอยู่หรือไม่ ถ้าภิกษุถูกกิเลสคือกามราคะ พยาบาท ถีนมิทธะ อุทธัจจกุกุจจะ วิกิจจิจฉา ความขวนขวายในการคิดเรื่องโลกนี้ เรื่องโลกหน้า ครอบงำจิตอยู่ ก็ชื่อว่าถูกปริยุทธฐานกิเลสครอบงำจิตอยู่ ถ้าภิกษุบาดหมางกัน ทะเลาะวิวาทกัน ใช้วาจาทิ่มแทงกันอยู่ ก็ชื่อว่าถูกปริยุทธาน ยุทธฐานกิเลสครอบงำจิตอยู่ ถ้าภิกษุพิจารณาตรวจสอบแล้ว รู้ชัดแล้ว ปริยุทธฐานกิเลสนั้นๆ ไม่มี เราตั้งใจไว้ดีแล้ว เพื่อตรัสรู้สัจจะทั้งหลาย ความรู้นั้นเป็นทิฏฐิหรือญาณที่หนึ่ง ที่เป็นอริยะเป็นโลกุตระ ไม่ทั่วไปแก่ปุถุชนทั้งหลาย ข้อสอง พระอริยสาวกพิจารณาตรวจสอบต่อไปว่า เราเสพเจริญกระทำให้มากซึ่งทิฏฐินี้ จึงได้ความสงบเฉพาะตน ได้ความดับกิเลสเฉพาะตนหรือ ก็รู้ชัดว่าเป็นอย่างนั้น ความรู้นี้เป็นทิฏฐิหรือญาณที่สอง สาม พระอริยสาวกพิจารณาตรวจสอบต่อไปว่า เรามีทิฏฐิเช่นใด สมณะหรือพราหมณ์ นอกพระธรรมวินัยนี้ ผู้มีทิฏฐิเช่นนั้นอยู่ ผู้มีทิฏฐิเช่นนั้นมีอยู่หรือ ก็รู้ชัดว่าไม่มี ความรู้นี้เป็นทิฏฐิหรือญาณที่สาม ข้อสี่ พระอริยสาวกพิจารณาตรวจสอบต่อไปว่า บุคคลผู้มีทิฏฐิ วงเล็บว่าอันประเสริฐนะคะ เป็นผู้มีสภาวะเช่นใด เราก็มีสภาวะเช่นนั้นหรือ ถาม บุคคลผู้มีทิฏฐิอันประเสริฐเป็นผู้มีสภาวะอย่างไร ตอบ มีสภาวะอย่างนี้คือ อาบัติเช่นใด ออกด้วยการอยู่กรรม ปริวาสกรรม อาบัติเช่นใดออกด้วยการแสดง บุคคลผู้ต้องอาบัติเช่นนั้นเช่นนั้น จะรีบออกจากอาบัติเช่นนั้นๆ ด้วยวิธีการนั้นๆ ในสำนักพระศาสดา หรือเพื่อนพรหมจารี ผู้เป็นวิญญูชนทั้งหลาย แล้วสำรวมระวังต่อไป เปรียบเหมือนเด็กอ่อนที่นอนหงาย พอมือหรือเท้าถูกถ่านไฟ ก็รีบชักกลับทันที ฉันใด บุคคลผู้มีทิฏฐิอันประเสริฐ ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ต้องอาบัติแล้ว ต้องรีบออกจากอาบัตินั้นๆทันที พระอริยสาวกรู้ชัดว่าบุคคลผู้มีทิฏฐิมีสภาวะเช่นใด เราก็มีสภาวะเช่นนั้น ความรู้นี้เป็นทิฏฐิหรือญาณที่สี่ ห้า พระอริยสาวก พิจารณาตรวจสอบต่อไปว่าบุคคลผู้มีผู้มีทิฏฐิเป็นผู้มีสภาวะเช่นใด เราก็มีสภาวะเช่นนั้นหรือ ถาม บุคคลผู้มีทิฏฐิ เป็นผู้มีสภาวะอย่างไร ตอบ มีสภาวะอย่างนี้คือ แม้มีความขวนขวายในกิจที่ควรทำอย่างน้อย ไอ้ทั้งน้อยและใหญ่ของเพื่อนพรหมจารี บุคคลนั้นก็มีความปรารถนาอันแรงกล้าในอธิศีลสิกขา อธิจิตตสิกขา และอธิปัญญาสิกขาอยู่ เปรียบเหมือนแม่โค ลูกอ่อน เล็มหญ้า พลางชำเลืองดูลูกไปพลาง ฉันใด พระอริยสาวกผู้มีทิฏฐิก็ฉันนั้นเหมือนกัน แม้มีความขวนขวายในกิจ ที่ควรทำทั้งน้อยและใหญ่ของเพื่อนพรหมจารี ก็ยังมีความปรารถนาอันแรงกล้าในไตรสิกขาอยู่ พระอริยสาวกรู้ชัดว่าบุคคลผู้มีทิฏฐิเป็นผู้มีสภาวะเช่นใด เราก็มีสภาวะเช่นนั้น ความรู้นี้เป็นทิฏฐิหรือญาณที่ห้า หก พระอริยสาวกพิจารณาตรวจสอบต่อไปว่าบุคคลผู้มีทิฏฐิเป็นผู้มีพละเช่นใด เราก็มีพละเช่นนั้นหรือ ถาม บุคคลผู้มีทิฏฐิเป็นผู้มีพละอย่างไร ตอบ มีพละอย่างนี้คือ เมื่อบัณฑิตแสดงธรรมวินัยที่พระตถาคตทรงประกาศแล้ว บุคคลนั้นสนใจ ใส่ใจ กำหนดด้วยจิตทั้งปวง กำหนดด้วยจิตทั้งปวงนี้ก็หมายถึง กำหนดจิตไม่ให้นั่งง่วง หรือนั่งคุยกัน หรือนั่งส่งจิตไปที่อื่นขณะฟังธรรมนะ แล้วก็ให้เงี่ยหูฟัง พระอริย สาวกก็รู้ชัดว่าบุคคลผู้มีทิฏฐิเป็นผู้มีพละเช่นใด เราก็มีพละเช่นนั้น ความรู้นี้เป็นทิฏฐิ หรือญาณที่หก เจ็ด พระอริยสาวก พิจารณาตรวจสอบต่อไปว่าบุคคลผู้มีทิฏฐิเป็นผู้มีพละเช่นใด เราก็มีพละเช่นนั้นหรือ ถาม บุคคลผู้มีทิฏฐิเป็นผู้มีพละอย่างไร ตอบ มีพละอย่างนี้ คือ เมื่อบัณฑิตแสดงพระธรรมวินัยที่พระตถาคตทรงประกาศแล้ว บุคคลนั้นรู้แจ้งอรรถะ รู้แจ้งธรรมะ และได้ ความปราโมทย์ในธรรม พระอริยสาวกรู้ชัดว่าบุคคลผู้มีทิฏฐิเป็นผู้มีพละเช่นใด เราก็มีพละเช่นนั้น ความรู้นี้เป็นทิฏฐิหรือญาณที่เจ็ด ที่เป็นอริยะ เป็นโลกุตระ ไม่ทั่วไปแก่ปุถุชนทั้งหลาย ตรัสสรุปว่า ภิกษุทั้งหลาย อริยสาวกประกอบด้วยธรรมเจ็ดประการนี้ ตรวจสอบสภาวะธรรมดีแล้ว ด้วยการทำให้แจ้งโสดาปัตติผลอย่างนี้ อริยสาวกประกอบด้วยธรรมเจ็ดประการนี้ ย่อมเป็นผู้เพียบพร้อมด้วยโสดาปัตติผลแล เมื่อพระผู้มีพระภาคทรงแสดงจบ ภิกษุเหล่านั้นต่างมีใจยินดีชื่นชม พระพุทธภาษิตนี้ จบแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปคราวหน้าค่อยอ่าน อีกตอนหนึ่งนะคะ อันนี้เนี่ย เอ่อ พระไตรปิฎกแก่นธรรมเนี่ย คือย่อมาจากพระไตรปิฎกจริงอะค่ะ เพราะเนี่ยเล่มหนาแค่นี้นะคะ อันนี้เล่มที่หนึ่งค่ะหนาแค่นี้ มันมีแค่สี่เล่มเองค่ะ อีกสองเล่ม ทั้งหมดหกเล่ม อีกสองเล่มก็จะเป็น เอ่อ อะไรนะ วินัยปิฎก อันนี้เป็นสุตตันตปิฎก วินัยปิฎก แล้วก็อะไรอีกอันนะ วินัยปิฎก เอ่อ มันเป็นเรื่องของพระนะคะอันอันนี้ฆราวาสเราก็เอามาเรียนเอามาเรียนได้ค่ะเป็นสุตตันตปิฎกค่ะแล้วก็ ก็จะย่อที่ที่พระไตรปิฎกฉบับใหญ่ก็จะก็จะยาวซ้ำๆกันหน่อยอันนี้เขาก็มาย่อให้เหลือน้อยลงอะค่ะ เวลาเวลาอ่านหรือเวลาศึกษาก็ก็จะกระทัดรัดขึ้นนะคะถ้าใครสนใจก็ที่เคยอ่านไว้มีอยู่ในเอ่อ YouTube พุทธพุทธสถานธรรมธรรมธาตุสถานธรรม นะอยู่ใน YouTube อันนั้นอ่านไว้ อ่านไว้ตั้งแต่ตอนที่หนึ่งถึงตอนที่สี่สิบสองค่ะอ่าตอนนี้ก็มีน้องเขามาขอให้อ่านต่อโทรศัพท์มาขอให้อ่านต่อก็เลยไปค้นมามาอ่านต่อก็เป็นตอนที่สิบสาม สี่สิบสามอะค่ะถ้าใครอยากรู้ตอนต้นๆก็ลองไปดูนะคะหนึ่งถึงสี่สิบสองค่ะถ้าใครสนใจในเรื่องพระไตรปิฎกอะค่ะนะคะอันนี้ก็จะย่อลงไปอีกก็คิดว่าดีนะคะ ก็ขออนุโมทนาด้วยกับทุกๆท่านนะคะต่อไปก็จะอ่าน อ่านต่อต่อไปตามที่น้องเขาขอมานะคะค่ะสาธุด้วยค่ะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุสาธุสาธุค่ะ อืมเอ่ย ปิดตรงไหนเนี่ยทำก็ไม่ค่อยจะเป็นละ ปิดกันตรงไหนเนี่ย สิ้นสุดการไลฟ์หรือไม่ จบตอนนี้